สมเด็จล้อพิมพ์ หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ไม่ใช่แล้วพิมพ์เป็นหลวงปู่ทองเลย
สมเด็จของหลวงปู่ทองเลย
รอดจดทาง
นี่ทันได้ไหม
ทันหมดเลยดิ
ทันไหม
ทันดิทันได้ไงอ่ะก็ดูท่านจานดิ
โอ้โห
ดู เห็นว่าจันเปียกดูดิจันเปียกไหมน่ะ
จะไปทางไหนล่ะครับอย่างเงี้ย
โอ้โหเจอทุกอย่างจันทองราชโยธาท่านเก่ง
หลวงปู่ทองนะ
ต้องไป search เอาดูว่าท่านเก่งยังไง
สมเด็จหลวงปู่ทองวัดราชโยธาก็ชื่อเป็นทองอะนะ นี่ประมาณปีไหนครับอย่างนี้ท่านอาจารย์
24กว่า
2,400 กว่าเนื้ออะไรครับอย่างนี้ดู
8กว่า เนื้อผงพุทธคุณ
เนื้อผงคุณนะพอสมรัก
เนื้อเดียวกับหลวงปู่เผือกอะจุ่มรัก
จุ่มรักนะโอ้โห
มีเนื้อดินกับเนื้อผง
หาชมยากมากนะครับเนี่ยหาชมยากจริงๆ เขาเรียกสมเด็จทองนะ
ใช่
นี่นะครับ
แล้วจัน
นี่เอา
ตีนาสิงเห
ยันตีนะสิงเหนะ ยันตีนี่สิงเหนะคุ้มครองป้องกันภัย
2460
2460นะโอ้โห
เนี่ย
ไปยังไงมายังไงถึงได้เจอครับเนี่ย
ก็เจอมาแล้วก็องค์นะ
ไปหมด
ไม่หมดเลยนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อนะสมเด็จลง
เจอบ้านเก่าสาวโยอ่ะ เห็นไหมเสียงพูดกันบ้านเก่าสาวโย
บ้านเก่าสาวโย มันคือยังไงเสน่ห์เหรอ
ไม่ใช่หมายว่าคือบ้านเก่าที่เขามีพระเยอะไง
อ๋อ
เสียงจะพูดไงว่าบ้านนั้นเก่าสาวโยอะไรเงี้ยบ้านโบราณอะไรเงี้ย
อ๋อคือถึงจะเจอพระหลวงปู่ทองได้นะครับนี่ฮะ
เจอมา
แล้วผมคึกรักนะ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะฮะต้องดูของจริง ต้องมาดูเองกัน นี่อ่ะโอเคอ่ะ